ต่อไปรับฟังพยากรณ์อากาศค่ะกรมอุตุนิยมวิทยารายงานลักษณะอากาศทั่วไปบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศเย็นในช่วงเช้าและกลางคืนเป็นส่วนใหญ่ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยสำหรับภาคใต้มีฝนลดลงส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งไปจนถึงวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยาบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้เริ่มมีกำลังอ่อนลงแต่ยังคงทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนล่างและภาคใต้ยังคงมีกำลังแรงทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรแต่ฝนเริ่มลดลง สำหรับพยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศเย็นเป็นส่วนใหญ่อากาศหนาวในตอนเช้าบริเวณที่สูงกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นและอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงสิบแปด องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสภาคกลางมีเมฆบางส่วนและอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนและอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันและมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่งบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราดลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละสี่สิบของพื้นที่บริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมาลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปลมตะวันออกความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนและอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา เก้านาฬิกาสามนาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลางหนึ่งเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตรและเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลางหนึ่งเมตรสิบเจ็ดเซนติเมตรน้ำลงเต็มที่เวลา สามนาฬิกาสิบเก้านาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลางหนึ่งเซนติเมตรและเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลางสิบเก้าเซนติเมตรวันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที